ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมงานหล่อเสาสะพานนะครับ งานหล่อเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากซันเรานี่นะครับท่านผู้ชมว่างาน เขาไปถึงไหนอย่างไงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ ที่ประกบเหล็กประกบอะไรแล้วก็เทปูนเทอะไรเข้าไปแล้วก็ แกะกล่องออกมาก็เป็นรูปร่างแบบนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเสาสะพานนะ ตัวเสาสะพานเป็นไม่ ไม่ได้เป็น รูปกลมนะครับแต่เป็นรูปวงรีนะครับท่านผู้ชม ถ้าไปดูใกล้ๆก็สูง อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะครับชั้นต่อไปก็คงจะเป็นทันช่วงวางคานกันนะครับ อันนี้ท่อนแรกนะครับสำหรับเสาท่อนแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เพิ่งถอดเหล็กออกมาหมาดๆนะครับท่านผู้ชมเหล็ก แบบนะครับ จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับท่านผู้ชมเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากซันนะครับพี่น้อง ก็ถามไถ่เข้ามาบอกว่าเป็นรูปร่างแบบไหนบ่าวสมบัติอยากจะเห็นอยากจะดูเสาสะพานจังเลยว่าอย่างนี้ก็บ่าวบึงกาฬก็ เอา มาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับรูปร่างก็ลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม แต่ดูแบบนี้ถ้าดูในรูปใน คลิปดูแล้วก็เหมือนกับมันเล็กนะครับแต่ว่าไปดูของจริงโอ้ใหญ่โตมากๆนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ใหญ่ก็รับน้ำหนักสะพานไม่ได้นะครับ ต้นแรกแข้งหมานะครับท่านผู้ชมเสาสะพานต้นนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งก็กำลังประกอบกำลังเริ่มจะประกอบน่าจะเทวันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาไปดูช่วงท้ายๆนะครับ เขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม หลังจาก ทำเสาหล่อเสาเสร็จก็ทีนี้ก็จะวางคานนะครับ วางคานก็จะเทปูนเหมือนกันนะครับวางไม่ได้เอามาจากไหนเราก็จะเทปูนตรงนี้เลยนะครับ พอวางเทเทคานเสร็จ แต่เสานี้บ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะไม่ถึงปีใหม่ก็น่าจะเสร็จนะเดือนเดือนพฤศจิกาอันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะหล่อเสานี้นะ แต่ว่าบน บนฝั่งไทยนะฝั่งลาวเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ หล่อเสาเสร็จทีนี้ก็วางคานวางคานเสร็จทีนี้ก็เอา ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นเอามาจากโรงงานดุนๆเลย นะครับ อันนี้ต้นนี้ก็กำลังจะวาง กำลังจะเทเหมือนกันนะครับกำลังเอาเหล็กเอาอะไรมาประกอบ จะเทแล้วต้นนี้นะครับ ต้นที่สอง นะครับเสาทั้งหมดฝั่งประเทศไทยมี สิบต้นนะครับ ทำได้เร็วมากๆเลยนะครับ ปูนก็เอามาจากปูนบ้านเราเนี่ยนะครับมันเอามาจากไหนหรอก ซีแพคบ้านเรานี่เอง แต่สูตรผสมเขาก็คงจะบอกกันแล้วว่าต้องใช้ปูนเท่านี้หินเท่านี้ทรายเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็คงจะ มีสูตรของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก โครงเหล็กนะครับนี่ตัวนี้ที่จะมาประกอบแล้วก็เทปูนลงไปเป็นเสาเหล็กเลยเป็นเสาปูนเลยนะครับ เดี๋ยววันสองวันก็จะเสร็จนะครับคงจะเสร็จแล้วล่ะต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปอีกก็วันสองวันก็เสร็จคงไม่ช้าไม่นานนะครับคงได้เห็นรูปร่างสะพานแล้วล่ะนะครับ พอวางคานเสร็จถ้าวางคานเสร็จทีนี้ต่อไปก็เอามา พื้นนะครับพื้นเสาพื้นสะพาน ก็น่าจะเอามาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชม เสียงแหกเสียงแห้งครับก็น่าจะเอามาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชมสำหรับพื้นสะพานนะ อย่าง ตัวที่บ่าวบึงกาฬได้ไปดูที่ อะไร บ้านอะไรนะ ที่จะไป คำนาดีนะครับนะพื้นเขาเอามาจากโรงงานเลยเป็นรุ่นๆเลย ความยาวก็ยาวความกว้างน่าจะประมาณทั้งหนึ่งเมตรได้นะครับหนา ก็หนานะครับท่านผู้ชมที่ บ่าวบึงกาฬไปดูตัวอย่างมาที่ จะทาง ถนน ที่จะไปคำนาดีที่ทางที่ถนนที่เขาทำสะพานข้ามถนนไปบ้านคำนาดีนะครับท่านผู้ชม ก็วางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงโน้นก็บ่าวบึงกาฬก็ไปดูตัวอย่างมาแล้วล่ะหนานะครับหนาแล้วก็กว้างยาวแต่แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นนะแผ่นซีเมนต์นี่แหละนะครับ เป็นพื้นซีเมนต์ที่จะมาวางสะพาน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอเทคานเสร็จเขาก็คงเอามาวาง ก็คงไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีปัญหาหน่อยก็คงในลำน้ำโขงนะครับ นู้นที่มองเห็นไกลๆนู้นนะครับก็ อันนี้จะเป็นทางทิศใต้ของถนนสองหนึ่งสองโน้นนะครับทางยาวไปโน้นก็จะไปด่านเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ซูมมาให้ดูใกล้ๆนะครับเสาต้นแรกแห้งหมานที่ทำเสร็จไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองครับท่านผู้ชม กำลังจะเริ่มแล้วล่ะ ผลงานก็เริ่มมาแล้วบ่าวบึงกาฬมาแต่เช้าก็เขาก็ยังไม่เข้างานนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม